สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงรู้ลึกรู้จริงเรื่องประกันภัยกับมิตรแท้ประกันภัย ท่านทราบหรือไม่ครับว่าทุกวันนี้มีคดีเรื่องปล้นจี้ เรื่องของการชิงทรัพย์รถหายเป็นรายวัน ซึ่งในวันนี้เราได้นำเสนอเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นบนท้องถนน มาให้กับท่านผู้ชมได้ดู เพื่อจะทำความเข้าใจว่า ท่านสามารถจะเรียกร้องจากการประกันภัยในเรื่องใดได้บ้าง เรื่องใดไม่สามารถที่จะเรียกร้องได้ วันนี้เราได้นำเรื่องราวต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมอย่างหลากหลาย ขอให้ท่านผู้ชมได้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงพร้อม ๆ กันครับ
ขณะที่หญิงสาวรายนี้เลิกงานในช่วงกะเวลากลางคืน และกำลังกลับถึงบ้านพักของเธอ ระหว่างที่หญิงสาวลงจากรถไปเปิดประตูรั้วบ้าน ขณะนั้นเองจึงเป็นช่วงสบโอกาสเหมาะให้คนร้ายฉวยโอกาสตรงเข้าไปที่รถคันดังกล่าว แล้วขับออกไปอย่างง่ายดาย ในกรณีนี้หญิงสาวได้ทำประกันรถยนต์ไว้ จะได้รับสินไหมทดแทนอย่างไรบ้าง และทรัพย์สินมีค่าที่อยู่ในรถ อย่างเช่น กระเป๋าสตางค์โน้ตบุ๊กทางบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบด้วยหรือไม่
ในกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ที่คนขับรถได้ลงจากรถมาเพื่อไปเปิดประตูบ้าน และมีมิจฉาชีพได้ขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไป กรณีนี้ทางกรมธรรม์ประกันภัยจะรับผิดชอบในกรณีที่รถหาย แต่ทรัพย์สินที่อยู่ในนั้น เช่นคอมพิวเตอร์ที่วางไว้ในรถไม่ว่าจะเป็นเงินทองต่างๆนี้ก็จะไม่ได้รับการคุ้มครองจากกรมธรรม์เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านระมัดระวังในการที่ลงจากรถทุกครั้ง ขอให้ท่านเอากุญแจรถออกไปด้วยทุกครั้ง
รถยนต์คันหนึ่งถูกโจรกรรมไป เจ้าของทราบเหตุจึงรีบแจ้งตำรวจให้ทำการสกัดจับ ตำรวจออกติดตามไล่ล่าแก๊งโจรกรรมทันที ผู้ต้องหาได้ขับรถหลบหนีการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยความเร็ว ก่อนที่คนร้ายจะพลาดท่าขับรถตกลงไปในคลอง เจ้าของรถยนต์ผู้เอาประกันภัย จะเรียกร้องให้บริษัทประกันภัย รับผิดค่าเสียหายทั้งหมดได้หรือไม่
ตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ในหมวดของรถสูญหายไฟไหม้นะครับ ก็มีข้อความที่ชัดเจนนะครับ ว่าถ้ารถโดนขโมยแล้วไปเกิดความเสียหาย ถึงแม้จะเป็นการที่โจรกรรมแล้วคนที่ขโมยรถไปขับรถทำให้เกิดความเสียหายนั้น บริษัทประกันภัยก็จะรับผิดชอบในการที่จะซ่อม รถให้อยู่ในสภาพเดิมเพื่อจะคืนให้กับเจ้าของต่อไป
ขณะที่ผู้เสียหายกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนท้องถนน คนร้ายได้พยายามข่มขู่ให้หยุดรถ แต่เธอก็ขัดขืนด้วยการเร่งเครื่องรถให้เร็วขึ้น และเมื่อเธอพยายามจะขอความช่วยเหลือด้วยการบีบแตรเพื่อให้เกิดเสียงดัง คนร้ายจึงลงมือหยุดรถเธอด้วยการถีบให้รถเสียหลักและล้มคว่ำลงข้างทาง หนึ่งในแก๊งคนร้ายได้ตรงเข้าไปทำร้ายร่างกายของเธอทันที ก่อนที่จะค้นเอาทรัพย์สินที่มีค่าลอยนวลหลบหนีไป
ในเรื่องของการคุ้มครองในเรื่องของผู้ประสบภัยจากรถหรือเรียกกันว่าพรบนั้นก็จะให้ความคุ้มครองที่กว้างซึ่งในกรณีนี้ก็ถือว่าให้ความคุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลแต่ถ้ารถมอเตอร์ไซคันนี้ได้ทำประกัน ประเภทหนึ่งไว้นะครับก็จะรับการคุ้มครองเช่นเดียวกัน นะครับก็ฝากเตือนด้วยนะครับว่าการเกิดเหตุในที่ เปล่าเปลี่ยวนะครับก็ขอให้รีบแจ้ง surveyor หรือว่าผู้รับแจ้งเหตุของบริษัทประกันภัยหรือว่าทางตำรวจให้เร็วที่สุดเพื่อที่ว่าเราจะ ได้มีเพื่อนมาคอยช่วยดูแล นะครับแต่ถ้าเป็นที่เปลี่ยวก็ขอให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นไปนะครับ
หลังจากได้เบิกเงินสดจำนวน 100,000 บาทจากธนาคาร ผู้เสียหายได้นำเงินทั้งหมดใส่ไว้ในช่องเก็บของด้านหน้าของรถ จนแน่ใจแล้วว่าเงินทุกบาทถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ซึ่งเขาจะต้องนำเงินทั้งหมดไปจ่ายให้กับผู้รับเหมาตามที่ได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ แต่เมื่อขับรถมาถึงที่เกิดเหตุ คนร้ายขับรถจักรยานยนต์ทำทีมาเฉี่ยวชน พร้อมทั้งพยายามหันเหความสนใจให้ผู้เสียหายลงมาจากรถ กว่าจะทันได้รู้ตัว ก็ถูกคนร้ายอีกคนอาศัยช่วงจังหวะที่เผลอเข้าฉกเอาเงินในช่องเก็บของและหลบหนีไป ในกรณีเช่นนี้ทางบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร
ในส่วนของการที่เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นการจงใจของผู้ขับขี่อีกท่านหนึ่งในการที่จะชนเพื่อจะให้รถจอดตรงนี้เนี่ยจะได้รับความคุ้มครอง นะครับแต่ว่าทรัพย์สินที่อยู่ในรถหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าถูกขโมยไปเนี่ยจะไม่ได้รับการคุ้มครอง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องนี้มากนะครับว่าการที่เราจะชำระเงินให้ใคร ก็ควรจะใช้เช็คนี่จะปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะมีทรัพย์สินอะไรมากมายไว้ในรถเลยนะครับเพราะขณะนี้เกิดเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นค่อนข้างจะบ่อยครั้ง นะครับแต่การประกันภัยนั้นก็คงจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่เรื่องของทรัพย์สินที่ขนย้ายอยู่นั้นจะไม่ได้รับการคุ้มครอง
คนร้ายอาศัยจังหวะที่เจ้าของรถเผลอแล้วขับรถออกไป ทั้งที่ยังมีเด็กนอนหลับอยู่บนเบาะรถด้านหลัง มีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ รับอาสาขับรถจักรยานยนต์พาเจ้าของรถคันดังกล่าว ไล่ตามคนร้ายไปอย่างกระชั้นชิด คนร้ายพยายามเร่งความเร็ว เพื่อหลบหนีและขับรถฝ่าสัญญาณไฟจราจรทำให้รถพุ่งไปชนคนที่กำลังข้ามถนนอยู่ จนเสียชีวิต ส่วนรถก็ได้เสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง ความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น รวมทั้งผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ จะได้รับการคุ้มครองจากกรมธรรม์ประกันภัย ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดไว้หรือไม่
ในกรณีนี้ต้องถือว่าผู้ที่ขับ รถยนต์โดยตั้งใจที่จะขโมยรถนั้นเนี่ยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้เอาประกัน เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขับรถชนคนตายนั้นบริษัทประกันภัยจะไม่รับผิดชอบ แต่เหตุที่เกิดขึ้นในการขโมยครั้งนี้และทำให้รถเกิดความเสียหายนั้น เนื่องจากผู้ประกันภัยได้ทำประกันไว้บริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบ อย่างไรก็ตามการรับผิดชอบนี้ก็จะไปเรียกร้องคืนจากผู้ที่ขโมยรถ
ความเงียบและเปลี่ยวคนทำให้คนร้ายย่ามใจ ลงมือโจรกรรมรถยนต์ได้อย่างใจเย็น โดยไม่รู้ว่าบริเวณนั้นมีกล้องวงจรปิดติดตั้งเอาไว้ ทันทีที่เจ้าของรถเห็นภาพพฤติกรรมของคนร้ายจากกล้องวงจรปิด จึงรีบกดสัญญาณการขโมยไปที่รถยนต์คันดังกล่าว พร้อมกับส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ คนร้ายทั้งสองจึงชักปืนออกมายิงขู่ก่อนที่จะหลบหนีไป แม้ว่าคนร้ายจะไม่สามารถโจรกรรมเอารถยนต์ไปได้สำเร็จ ผู้ถือกรมธรรม์ของรถยนต์ทั้งสองคัน ที่ได้รับความเสียหายจากคนร้ายที่ทำการโจรกรรม จะได้รับการคุ้มครองจากบริษัทประกันหรือไม่
ในกรณีนี้ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำโดยบุคคลภายนอกทำให้รถเสียหาย ทางบริษัทประกันภัยก็จะรับผิดชอบตามกรมธรรม์ที่ทำประกันภัยไว้ ในการทำประกันภัยนั้นมีเรื่องที่ต้องน่ารู้อีกมากมาย เพราะนั้นอยากจะขอให้ที่ผู้ที่จะซื้อประกันภัยนั้นได้อ่านรายละเอียดก่อนทำประกันภัยทุกครั้งครับ